Record แป๊บนึง มา พร้อมนะคะ เริ่มเรียนกันเลย Everyone repeat after teacher, please. Food
Food.
and
Food.
drink.
Drink.
มีเสียงเคอด้วย Drink.
Ring.
Food and drink.
Drink. Food and drink.
Food and drink. โอเค พร้อมนะคะ มาอันแรกน้องเห็นเป็นรูปอะไรลูก
สลัด
เออ นี่ teacher ถามน้องหน่อย ประโยคคำถามที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรลูก สิ่งที่สำคัญที่สุดในประโยคคำถาม เวลาเราเจอประโยคคำถาม สิ่งนี้คือจะขาดไม่ได้เลยมันคืออะไร
อะ
เครื่องหมายอะไร
ต้นไม้
เครื่องหมายอะไรแบบนี้
ว่าทำแบบนี้จะ
Question mark ค่ะ
โอ้ เก่งมากค่ะ เขาเรียกว่าเครื่องหมาย question mark หรือว่าเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับต่อท้ายประโยคคำถามนะคะ นี่เก่งเก่งมากเอามาดู อ่านตาม teacher ไปทีละตัวนะคะ Is
Is
อ่านมาใหม่ พร้อมกันนะคะ Is
Is
this
Is
a salad.
อะตลาด
อ่ะออกเสียงใหม่ค่ะ Is
Is
this
Is
a
ซีนี่คนนี้ใช่ไหมถูกไหม
salad? คราวนี้ให้น้องอ่านพร้อมกันด้วยตัวเองค่ะ teacher จะไม่ไกด์ให้แล้วอ่าน้องเปิดไมค์แล้วอ่านพร้อมกันลูก one two three.
Is
It is a
ไม่ it is นะลูกตัวนี้อ่านว่า is ลูก is ขึ้นก่อนเพราะเป็นประโยคคำถามนะคะ Is this a salad?
Is
อาเดี๋ยวแค่ละ
โอ้ไหน
เส้นเลยค่ะ
ไหนไหนไหน teacher ขอลองสุ่มหน่อยซิใครเป็นคนเก่งวันนี้ ขอลองน้องสายน้ำลูก น้องสายน้ำได้ยิน teacher ไหมคะ น้องเปิดไมค์ให้ teacher หน่อยลูกน้องสายน้ำโอ้แบ๊วแบ๊วเลย น้องสายน้ำลองช่วย teacher อ่านหนึ่งรอบได้ไหมคะ
โอเคครับ
มา สายน้ำลูก one two three.
D E
ต่อเลยลูก
E
โอ้เอาใหม่ค่ะ one two three. Is This
This
a
a
salad.
A salad.
โอ้ very good เก่งมากไหนขออีกสักคนสิ เอาน้องชายเพชรชายเพชรมาเลยจัดเต็มชายเพชรสุดโตของผมนะ มา one two three ไหนชายเพชรเปิดกล้องยัง
เลยนะเพื่อนนี่
เอ้ยชายเพชรเปิดไมค์ยังพี่เชื่อไม่ได้ยินเสียงชายเพชรเลยเอาใหม่ one two three
ไปแล้วครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไปแล้วครับ
is
This
this
is
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ชายเพชรใจเย็นๆเอามา one two three is
Is
ต่อเลย this
A
this ก่อน
This
อ่า
This
Is a salad.
A
โอ้ น้องปอปื้มมาช่วยนะคะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม Is this a salad?
This This is a salad.
อ๋อ เก่งมากชายเพชรค่ะ เก่งมากสุดยอด Is this a salad? โอเค นี่เป็นตัวอย่างของประโยคคำถามนะคะ เห็นไหมมี question mark ด้วยหลังประโยคถูกไหมคะ เออ คราวนี้พอเรามีคำถามแล้วเราก็ต้องการคำตอบใช่ไหมคะ พอเราต้องการคำตอบมาดูในส่วนของคำตอบลูกว่าถ้าเกิดเจอประโยคแบบนี้ ประโยคคำตอบนะคะ จะอยู่แบบไหน นี่ อ่านพร้อม teacher ค่ะ Yes, it is.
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 ให้เด็กๆทำมือด้วย Yes, it is.
Yes, it Yes, it is.
Yes, it is.
Yes, it is.
เออ อย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูอีกคำนะคะ อันนี้คือ yes ที่แปลว่าใช่ใช่ไหมคะ ตอบใช่ถูกไหมลูกทำมือแบบนี้ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องใช่เลย คราวนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งลูก ที่แปลว่าไม่ใช่นะคะ อีกตัวหนึ่งเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูค่ะ No, it isn't.
No, it isn't.
No.
Isn't
No, it isn't.
No.
No, it isn't.
อันนี้มันเป็นรูปย่อนะคะ ที่จริงเราอาจจะอ่านว่า No, it is not ก็ได้นะ เด็กๆทำท่าตาม teacher ค่ะ No, it isn't.
No, it isn't.
No.
No, it isn't.
No, it isn't.
No, it isn't.
เออ เก่งมาก ถ้าใช่ตอบอะไรนะคะ
Yes.
Yes, it is ใช่ไหม
Yes,
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
it is. No.
No.
No, it isn't นะคะ เก่งมากอ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ให้ลองอ่านเองนะคะ ทั้งประโยค โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะน้องอ่านพร้อมกันค่ะ Is
This
อ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง teacher ลืมแชร์นะคะ ขอโทษด้วย แป๊บเดียว teacher ลืมแชร์ มาค่ะ ดีดีอ่ะ one two three E
Is
ตอบค่ะ ตอบให้ชื่นใจค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไร Yes อะไร อ่านว่าอะไรนะคะ
It
Yes, it is
It
เก่งมากค่ะ ต่อไป อันนี้นะคะ ตอบว่าอะไรนะคะ No, no อะไร
No, it isn't.
Oh, very good กัญญาพัก very good. No, it isn't นะคะ แล้วข้อนี้น้องว่ามันตอบอะไรอะลูก Yes, it is หรือว่า No, it isn't คะ
Yes.
Yes, it is.
เออไหนใครตอบ Yes, it is? Show me your hand, please. Oh, very good. Whose answer no, it isn't?
No.
มีไหมมีใครตอบ no ไหมโอ้โห ไม่มีเลย เก่งมากนะคะ ข้อนี้ เฉลยก็คือตอบแทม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 เออเก่งมากนะคะ ตอบ Yes, it is นะคะ ไหนใครถูกบ้าง Show me your hand, please.
ผมครับ ผม ตอบ
Oh, very good. Clap your hand for yourself. Clap your hand for yourself. โอเค คราวนี้เรามาดูข้อต่อไปนะคะ มาดูซิว่าเด็กคนไหนจะตอบถูกอีกบ้างนะคะ นี่รูปอะไรลูก
Hamburger.
Hamburger. Oh, very good. Good job. Who like hamburger? Show me your hand, please. Oh, very good. Excellent. โอเค มาดูคำถามค่ะ คำถามถามว่าอะไรไหนใครอ่านออกบ้าง
I
คำถามถามว่าอะไรเนี่ย
Hamburger. Is it a hamburger?
Hamburger เหรอ เออ ใช่หรือเปล่าอ่ะตาม teacher ค่ะ Is
Is
this
Is
Is
pizza?
Book.
No.
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆฟัง teacher ก่อน Is this a pizza?
This is
Everyone repeat after teacher. One, two, three. Is this a pizza?
Is it a pizza?
Ah, very good.
คำตอบคืออะไรคะ ข้อหนึ่ง
ตอบเลย
อ่านว่าอะไร อันนี้อ่านว่าอะไรก่อน
It is.
คืออะไร Yes, it is ส่วนอีกอันหนึ่งคืออะไรคะ
No,
No.
No อะไรคะ
no, it isn't.
No. No, it
อ๋อ No, it isn't นะคะ
No, it isn't.
ข้อนี้หนูตอบอะไรคะ
ตอบเลย
Is it a yes?
Yes เหรอ
ตอบเลย
Yes.
นี่มันคือแฮม
Yes หรือพิซซ่า
นี่คือพิซซ่าใช่ไหม มาดูกันสิ
พิซซ่า
No, no,
โอ
ตอบก่อน
no.
้คำตอบหายตัวไปแล้วคำ
ลูก
ตอบที่ถูกต้องก็คือ
No, it isn't.
ตอบให้มันดัง
อ๋อ No, it isn't นะคะ
No, it isn't.
ไหน teacher ขอลองสุ่มอ่านหน่อย น้องพัชชา พัชชาช่วย teacher ได้ไหม ช่วยอ่านประโยคให้ teacher อีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ ได้ไหมได้ไหมโอเค ไปกันเลยค่ะพัชชาพัชชาอ่านให้ teacher ชื่นใจหน่อยลูกอ่านว่าอะไรคะ
It is a pizza.
โอ้ very good. Is this a pizza? พัชชาอ่านเก่งมาก teacher ช็อกเลยโอ้ไหนขอผู้ชายคนชยางกูลชยางกูลช่วย teacher ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ โอเคอ่ะชยางกูลตอบถามคำถาม teacher หน่อยลูกถามว่าอะไรคะ
Is a pizza?
Is it a pizza?
This is หรือ is this ลูก
Is this a pizza?
โอ้ is นะคะ Is this a pizza? ตอบนะคะ ตอบอะไรเอ่ย
No, it isn't.
No.
Yes, it is หรือ No, it isn't คะ
No, it isn't.
No, it isn't.
No, it isn't เก่งมากอ่าน
No, it
No, it
ไหน ขอคนเก่งอีกหนึ่งคนอ่านข้อนี้ให้ teacher ฟังหน่อย
is.
บอก
It is a salad.
อ่านไหมค่ะ
It is a carrot.
It is a
Is this a salad? โอ้เราต้องทำเสียงแบบสงสัยด้วย Is this a salad? เออทำเสียงสงสัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคคำถามใช่ไหมเออ น้องทัพทีมเก่งมาก อ่านหนึ่งสองสาม Is this a salad?
อ่ะ it
Is this a salad?
It is a salad.
เออ ตอบอะไรคะ Yes หรือ No คะข้อนี้
Yes.
อ๋อ ตอบ Yes, it is นะคะอ่ะข้อนี้ Is this a pizza?
It is a pizza.
Pizza?
เออ ต้องทำเสียงแบบสูงๆนะคะ เพื่อมันเป็นประโยคคำถาม เราต้องทำนี่อะไรนะ เออ ภาษาไทย นี่อะไรนะ
A pizza?
ภาษาอังกฤษก็ Is this a pizza?
ไม่รู้แน่ใจ
นี่คือพิซซ่าหรือเปล่าเนี่ย
พิซซ่า
เออ ไม่มั่นใจเลยนะคะ ว่านี่คือพิซซ่าหรือเปล่า ตอบอะไรลูก
No,
No.
No,
No.
No.
Yes.
Yes หรือ no?
No.
ถ้า no ต้องตอบเต็มค่ะ
No.
no อะไร
Listen.
No, it isn't.
No อะไรคะ
No,
No, it isn't นะคะหรือว่า no, it is not นั่นเองโอเค เดี๋ยว teacher ให้น้องลองเขียนดีกว่า เออตอนนี้ก่อนที่จะไปเขียน Teacher want you to show me your notebook, please. นะสายน้ำโชว์ขึ้นมาแล้วนะคะโชว์ขึ้นมาเต้นระบำบัมบัมเลยอ่ะ เออเก่งมากเก่งมาก โอเค Show me your pencil, please.
ไม่ติวอย่าง
Show me your eraser. Eraser, eraser. Okay, good job. And show me your ruler.
เลยอย่างเรา
Ruler, ruler. Okay, very good. Everyone prepare to the exercise. Okay. คราวนี้นะคะ มา เดี๋ยว teacher จะให้น้องเขียนนะคะ แป๊บนึงนะลูก เปิดสมุดแล้วยังคะ
เดี๋ยวนะ
Open your notebook, please.
เปิดแล้วค่ะ
เออ เก่งมาก เปิดได้รวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะคะ
อะไรนะ
เปิดแล้วเดี๋ยว teacher ให้หนูเขียนอันนี้ลูก นี่
เอาเรื่องเกี้ย
ฟัง teacher ให้ดีนะคะ ฟัง teacher อธิบายก่อน นี่ เว้น5ช่องเหมือนเดิมนะคะ ดอกจันนี้นะคะ มีความหมายว่าการเว้นช่องนะลูกนะ หนูไม่ต้องวาดดอกจันลงไปนะคะ หลังจากนั้นเขียนคำสั่งว่าประโยคคำถามนะคะ เป็นหัวข้อที่เชื่อพูดผิดลูก ประโยคคำถามเป็นหัวข้อแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นหนูเห็นไหม
เห็นค่ะ
จากนั้นนะคะ ให้หนูเว้นกี่บรรทัด กี่บรรทัด
สองบรรทัด
โอ้เว้น2บรรทัดแล้วก็มาเขียนข้อที่1นะคะ โอเคไหม
มา
โอเคค่ะ
และน้องดูโลกประโยคนะคะ ประโยคน้องดู teacher มีอันนี้มาให้แปลว่า มีอันนี้กี่อัน มีอันนี้กี่อันน้องดูนี้ อันนี้
หนึ่งอันค่ะ
อันเท่ากับเว้นกี่ช่องคะ
หนึ่งช่องค่ะ
อันนี้ก็1อันก็เท่ากับเว้น1ช่องเหมือนกัน โอเคไหม
เรือหนึ่งช่อง
โอเค ถ้าเข้าใจแล้วหนูเขียนลงไปเลยลูก
ค่ะ
เขียนให้สวยนะคะ
นี่เลย
มีข้อเดียวเขียนให้สวยๆนะ เสร็จแล้วนะคะน้องอย่าเพิ่งเขียนชื่อแล้วก็ไม่ต้องส่งลงมาในไลน์ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันข้อที่2ที่3โอเคนะคะ
เดี๋ยวเร็ว
ไม่ต้องส่งมาก่อนนะงานชิ้นนี้นะคะ
อยากขอควาย
วาดรูปไหมคะ
ไม่ต้องวาดลูกอันนี้ให้น้องลองเขียนประโยคเฉยๆค่ะ
เขียนตัว A กับตัว B ไหมครับ
เขียนครับ
เพื่อค่ะเขียนข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วรอเพื่อนแป๊บนึงลูกเพื่อนยังไม่เสร็จนะคะ
เสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะ มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จหมดทุกคนแล้วนะ
ครับ
โอเคดังนั้น teacher ออกจากหน้านี้นะ
ครับ
โอเค ไหนทวนคำสั่งซิงานชิ้นนี้ต้องส่งไหมคะ
ยังไม่เสร็จดีค่ะ
ส่งค่ะ
ยังไม่ต้องส่งนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยว
ไม่ต้อง
พรุ่งนี้เราจะมาต่อกันโอเคไหมคะ
ค่ะไม่เสร็จดีค่ะ
Teacher ค่ะยังไม่เสร็จดีค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ถ้าใครเสร็จแล้วอ่ะน้องออกได้เลยนะลูกวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ มีคนที่ยังไม่เสร็จนะคะ teacher เปิดหน้านี้ไว้ให้ค่ะ
Thank you teacher.
โอเคค่ะ
Thank you teacher.
Thank you everyone.
Thank you teacher ครับ
Thank you.
ไม่อ่านด้วย บรรทัดนี่เลยบรรทัดนี่เลย
อะไรเนี่ย
เออ
Thank you, teacher.
ค่ะ Thank you ค่ะ
Goodbye.
Goodbye.
And goodbye, see you next time.
อ้าว very good. Happy to see you again.
เก่งจังเลยอะชายเลย
มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
นานิชาค่ะ
โอเคค่ะ น้องถ่ายรูปไว้ไหมลูก
อะไรนะคะ
ถ่ายรูปเอาไว้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค ไว้แค่นี้นะคะ